ไผว่ามันไกลงามเลยทุกคนปะ ปะเขาไปไหว้พระกัน
เตาหมออิหยังเขาเอิ้นหยัง
ฮะ
เขาเอิ้นหยัง
ใช่ อันนี้ดีบ่ไม่เราจะมาว่าอาบน้ำ
อาบน้ำ
<laughs> เราหอนแล้วไปไป
เออแฟบก่อน
<laughs> อ่ะ ไปไป ย่าง อ๋อสามารถนั่ง นั่งเรือได้ ไม่ค่ะไป ย่างขึ้นไป แดดดีแต่ก็รู้สึกว่ามีความสุข <laughs> นี่เจะต้องถ่ายรูปให้คอยเด้อในบ่อนนี่ นี่มุมนี้งามทุกคนนี่นี่นี่นะนะ เนี่ย งามมาอ่ะเดี๋ยวให้คนนักท่องเที่ยวก็มาเต็มเลยนะ โอ้เขาให้ใส่ชุดพร้อมเลยเด้อ เอารุ่นชาย เช่าชุดไทยนั่งเรือถ่ายรูปจ้า นี่เบิร์ดถูกแบบเนาะ
ก็ค่อยใช้ชุดไทย
นี่อ้อนกับยางมามุมนี้เนาะเพราะว่า ต้องย่างเขาทางนี้หันนะ คาสัตว์มันบ่ได้อืม อ๋อนี่รถมานี่เนาะเราต้องมาทางนี้เนาะเฮ้ย บอนนี้ก็เป็นทีบอนปล่อยป่าเนาะแต่ก่อนมาแท็กซี่แบบนี้แหละ ไปเขาเรียบร้อย จ้าทุกคนโอ้มีจอชายพร้อมนี่เนาะปกติเห็นรูปภาพอย่างนี้ เริ่มมีจอชายเลยงาม เนี่ยเพิ่นก็อันนั้นให้เบิ่ง ไปไปไหว้พระ ถอดเกิบไปแถวนี้ล่ะ คนเข้ามาข้างในนี่แฮงแบบ บรรยากาศฝั่งนี้เนาะฝั่งนี้ก็งาม เป็นแบบเป็นไม้ ไม้แบบเป็นต้นเลยอะ หาเสื้อ นี่ ไปไปทำบุญ มันหุ่นหุ่นขี้ผึ้งเนาะแบบเป็นอันนั้น ตรงหน้าหันเด้
เนี่ย
อ๋อฝั่งนี้เนาะก็สิเป็นอันนั้นเบิด โอ้คือแบบคือแท้ๆ อื อ่านมาดี มันเอามาเบิง มาเบิงเพิ่นเนาะนี่อยู่ในนี้อยู่ในนี้ตัวนึงนี่เด้ได้ได้ได้เห็นบ่ ฮะ อยู่แบบสบายใจ อีกฝั่งหนึ่งอะปุ่น นอน <laughs> นอนอยู่ ฝั่งนี้ก็มีนะ อ๋อนี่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  เพิ่นติดบ่หรือจังได ฮะข่อยอยากข้ามว่าติดบ่หรือจังได
บ่แม่นของจริงนะเฮ้ย
ของฮะ
บ่แม่นของจริง
อ๋อบ่ มันคือของจริงได้แหละ ของจริง
บ่แม่น
นั่นเด้นี่นี่ค่ามัน
แต่ค่าก็หัวมันแต่ว่ามันบ่แม่นมันเป็นรูปปั้น
เออ บ่
โอ้อยู่ในนี้แต่ด้นบ่ตายโอ้ของจริงของจริงขยับโตแล้ว
ฮะ หามันหายใจฮะโอ้ยตกใจเบิดนึกว่าบ่แม่นของจริงเพิ่นยังสิบ่
นั่นเด้ มันก็อยู่เฉยๆเกินไป
เออตื่นมาในล่ะแฟนเอื้อยว่าเจ้าบ่แม่นของจริง
อืมมันงอนแล้วบอกมันของปลอมลุกขึ้นมา
<laughs> ติด ติด
มันก็อยู่ซื่อๆโห
ตัวใหญ่อะไรเนาะ
อืม
แต่ก็คือสิเย็นนะความสะอันนั้นเย็น เอวนี่นี่นี่ข้อข้อเพิ่นมา
ตัวใหญ่ทั้งนั้น
เออ เบิ่งข้อเพิ่นเพิ่นรัวมา นี่ทุกคนเห็นบ่ เพิ่นสิบ่ค่อยเห็นปานใดดอก
อืม
อาจจะเห็นของจริง เชิญมาเด้อจ้าวัดปากน้ำภาษีเจริญเพิ่นมันไม่แต่หัวเพิ่นออกมา
อืม
<laughs> แต่ก็คือสิเย็นแน่นะผู้แบบอยู่แบบมีความสุขอยู่แล้วก็เห็นแล้วก็แบบเห็นแล้วก็มีความสุขนำเนาะ
เย็น ตากแดดแล้วก็ลง
เนี่ยแล้วก็บรรยากาศ แบบมีต้นไม้รอบๆนี่เนาะ บรรยากาศเพิ่น เหรอ
แม่นจริงๆ
ป้าคือสิมาเพิ่นเพิ่นจะมาอยู่นานแท้ เขาเอิ้นไม้อิหยังบุ ป้าทุกคน ทุกคนอ้อนอยากรู้ว่าเป็นแบบว่ามันเป็นไม้อิหยังหั่นนะสมาแบบ อยู่แบบอันนี้อะไรนะอยู่แบบโอ้แบบ เนี่ยมีหลายเสาหลายต้น แล้วอีกอย่างก็แบบเย็นเย็น มาย่างอยู่ในนี้เดี๋ยวอ้อนจะเข้าไปไหว้พระในนี้ ไปเข้าไปไหว้พระ
นายรัฐมนตรีที่เจ็ด เดินบ้านดูสภาราชนี ชั้นประถม ดูโรงเรียนและมีการศึกษา ชั้นมัธยมโรงเรียนครูมัธยาลัย ชั้นปวช โรงเรียนกรุงเทพ หลังจากจบการศึกษา ได้เริ่มทำงานในร่วมกับพี่ชาย จากนั้นเข้าทำงานจ้างกระดาษ เกี่ยวกับน้ำมัน
คือทุกคนอ้อนนึกว่าแฟนอ้อนย่างทางหลัง ว่างย่านี่เขาว่าเจ้าย่างทางหลังบ่แม่นบ่ ว่างย่าข่อยว่าข่อยว่าเจ้าย่างทางหลังข่อย บ่แม่น แฮะ อ๋อเจ้าย่างไปถิ่มขยะ อ๋อว่างย่าข่อยว่าเจ้าย่างทางหลังแนมไปแนมมาแหะฝรั่ง
อืม
<laughs> ตกใจ ไปไปไหว้พระ นี่ทุกคนล่าสุดเนาะ ล่าสุดกลับมาเบิ่งอีกอ๋อเพิ่นแบบกำลังปรับปรุงนะทุกคนนี่นะเนี่ย เนี่ยปรับปรุง เหมือนมีอิหยัง สักอย่างนี่แหละเนาะเพิ่นก็เลยเอาเพิ่นก็เลยมาปรับปรุงนะ วัดปากน้ำภาษีเจริญ พระพุทธกา
สร้างระดับประเทศไปจาก
อ่า
ทางทางท็อปๆเลยเฮ็ดออกมาดีขนาดนี้
การ อ๋อนั่นเด้เพิ่นรูปแล้วหูแล้วเนาะเพิ่นบูรณะผิวของพระองค์เพิ่นว่านั่น สูงแรงอีหลีเนาะ
จักเมตรบ่
บ่รู้
มีจอมีบ่
ไป อ่ะ ไปก็จะว่าเย็นดีนะล่ะ คนทาง
กับสีขาวอันนั้นหยังเขาเอิ้น
ฮะ
สีขาวสูงๆอะหยังเขาเอิ้น
บ่รู้คือกัน นี่บ่ที่สงสัย
แม่น
สงสัยว่าสูงๆนี่คืออิหยังหั้นบ่
เขาเอิ้นอิหยัง
อ๋อเขาเอิ้นอิหยัง
โบสถ์ก็บ่แม่นแม่นบ่
อ๋อบ่นะโบสถ์จะได้บ่แม่น วีเอฟ
แม่นอยู่
ซี รู้บอกแหน่เด้อจ้ะ แต่ก็งามแรงอะหลี โอ้ ลับ
เราเชื่อได้
บ่เราเตะอันนี้ โอ้นี่มุมมุมมุมอันนี้ มุมไฮไลท์เนาะ นี่ก็จะมีแบบ นั่งกินกาแฟได้ในนี้ เขาจะแก้วบ่
โอ้แพง
<laughs> เบิ่งเบิ่งราคา เอาแพงนี่เด้สามสิบห้าบาท
คาปูชิโน่สี่สิบห้า
อืมเอาแบบเย็นปั่นหอนมีเบิด
แกงสด
อืมนี่
ชาเขียวนม
คาช็อก
ลูกค้าไล่
ใส่ ก็เป็นตะกินอยู่ได้ล่ะ กาแฟสดวัดปากน้ำอ่ะ คนให้เบิ่งบรรยากาศ กากาแฟปากน้ำเพื่อ การศึกษา อ๋อ นี่หน่อยนี่ สิไปกินอยู่แต่กาบ่กล้าสั่ง <laughs> อยากกินอยู่แต่บ่กล้าสั่ง <laughs> บ่เคยเข้า สรุปแล้วก็คือบ่เคยเข้าร้านหรูๆแบบนี้บรรยากาศก็ดีอะดีเลยนะทุกคนนี่เนาะตาม นะ ข้างในก็มี แต่ว่ามื้อนี้อ้อนบ่ได้ขึ้นเด้อจ้ะทุกคนเมื่อยเนาะเพราะว่าเพื่อสิขึ้น ขึ้นอันนี้มุมสีขาวๆนี่ ขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ไหวนั่นเองเนาะ คักงาม คนเนาะห้องน้ำห้องในเพิ่นก็สะอาดสะอ้าน กลิ่นหอม มีแนวดับกลิ่นตลอดเวลาเนาะ เฮ็ด ไปเข้าห้องน้ำบ่ อันนี้บ่อนย่างไปอ่ะ เบิ่งย่างไปเบิ่งจักหน่อย มันมีน้ำยัง อันนี้บ่อนไปแล้วเนาะไปบ่จักไส้กรอกบ่จัก ยาดม <laughs> มายืนอยู่ ฝั่งนี้อิหยัง
ป่า
อ๋อก็ซ้ำสิเบิ่งอยู่ดอกป่าบ่เอิด คนเนาะมายืนหลังจากมาจากวัดปากน้ำภาษีเจริญแล้วเนาะเราก็ย่างมาตรงเก่าเพราะว่าจะนั่งวินแล้วก็นั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปหั้นนะ